สวัสดีครับวันนี้ก็มาถึงเสื้อกล้ามอัพม่วงนะครับ ก็เป็นที่ติดเอาไว้เนาะสำหรับใครไม่สนใจเหมือนเดิมนะไม่ต้องดูนะครับ ทีนี้ใครที่ดูคลิปมาก่อนหน้านี้ก็ติดตามกันต่อในคลิปนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมมาอัพเสื้อม่วงกันเนาะเพราะว่าผม ได้ของมาครบแล้วนะครับก็เบื้องต้นเนาะเบื้องต้นในของที่มาใหม่มันจะ drop กับตัวพวกนี้เนาะ MVP เนี่ยผมยังไม่เคยไปตีนะแต่เข้าใจว่าสู้ไม่ได้นะครับไอตัวที่เป็นดอกไม้เนี่ยยิ่งสู้ไม่ได้เลยนะครับ สองตัวนี้สู้ได้อยู่แต่ว่ามันก็ต้องชุบนิดนึงนะครับบางทีก็ไม่รู้เป็นอะไรของเกมนะครับบางทีก็ผมไม่ต้องชุบเลยนะครับมันไม่ค่อย skill บางทีก็โอ้โหชุบรัวๆเลยนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผม ถอดการ์ดอะไรเรียบร้อยนะครับเทียบกับของดันเนาะเดี๋ยวผมจะ test นะครับ เป็นเสื้อกล้ามเขียวอีกทีนึงนะครับแล้วก็ อัพม่วงแล้วก็ test นะครับเดี๋ยวการ์ดเอาออกก่อนนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมถอด fairy กระหลังเรียบร้อยแล้วนะก็เสื้อนะครับ ตัวเสื้อนะครับขอดู off นิดนึงนะครับ off มันจะใกล้เคียงกันนะมีฟรีติดมาหน่อยอันนี้อาจจะ ATK รวมๆก็ประมาณ41นะ อันนี้อัพขั้นสุดเนาะผมจะ test อีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะไปอัพม่วงนะครับอันนี้เป็นเสื้อดันบวก12เนาะ65นะครับ67นะครับ67นะ65 67โอเคนะครับ65 67นะครับ เปลี่ยนเป็นเสื้อ กล้ามบวก10นะครับ65นะครับ650นะครับ63 650ก็คือเบากว่านะครับ อันนี้65นะ67 65 67นะครับก็ เสื้อดันยังแรงกว่าประมาณ 2,000 นะครับทีนี้ไปอัพม่วงกันดีกว่านะครับ อัพเลย อันนี้ผมเก็บมาเรียบร้อยครบแล้วนะครับครบซื้ออันนี้อันเดียวนะครับซื้อเลยนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวมาอัพเลยเนาะเป็นระดับม่วงนะครับ ยืนยันอัพเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยว test ที่เสื้อดันอีกทีนึงนะครับ658นะครับเมื่อกี้เป็น65กับ67เนาะผมก็คิดว่าน่าจะเท่าเดิมนะครับ65 67นะครับ เป็นเสื้อม่วงบ้างนะครับ เป็น69นะครับเป็น69แล้ว67 69นะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับตอนที่ เป็นเสื้อดันบวก12เนี่ยมันจะแรงกว่าเสื้อกล้ามที่ยังไม่ได้ขั้นดาวบวก10อยู่ประมาณ 2,000 พอเสื้อกล้ามอัพดาวเนี่ย มันถ้ารวม stat เนี่ยมันจะเทียบเท่ากับเสื้อกล้ามสีเขียวเนี่ยบวก15นะครับที่บวก10นะเพราะฉะนั้นมันก็แรงกว่า ตอนนี้มันแรงกว่าเสื้อดันละเสื้อดันบวก12นะ แรงกว่าแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมเจาะรูแล้วก็ใช้ทีนี้จะเห็นเซนนีเนี่ยผมเก็บไว้อยู่2อย่างเนาะเขาบอกว่าจะมี ไอเรื่องปลานะเห็นช่องอื่นเขาทำอ่ะผมก็จะเตรียมเงินเอาไว้นะเพราะอยากได้บวก12ประดับนะฮะ บวก12ประดับแต่อันนั้นนะเตรียมเอาไว้นะครับแต่ตัวเสื้อเนี่ยผมจะค้างไว้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บสะสมเซนนีนะครับเพื่อเอาเฮกันดาวมาใส่นะครับประมาณนี้นะครับ ผมสรุปนะฮะมาดิฟกัน 2,000 เนาะพอเข้าใจเนาะตั้งแต่ต้นนะครับ เสื้อดันแรงกว่าเสื้อกล้ามบวก10อัพขั้นสุดนะครับสีเขียวเนี่ยอยู่ 2,000 นะครับพออัพเสื้อกล้ามนะครับบวก10เหมือนกันเนี่ยเป็นขั้นดาวนะครับแรงกว่าเสื้อดันอยู่ 2,000 นะครับที่ตัวของผมนะตัวคนอื่นถ้า stat เยอะกว่าอาจจะไม่ตรงกันนะครับแต่ตัวของผมประมาณนี้นะครับอีกทีนึงนะครับ อันนี้67นะครับ67 69นะครับ อันนี้67 65เนี่ย 2,000 นะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมเจาะรูแล้วก็ใส่ตามเรื่องตามราวนะครับ <laughs> ก็ ทำไมผมถึงอัพตัวนี้เป็นม่วงชิ้นแรกรู้ไหมเพราะว่า อย่างตัวแหวนเนี่ยมันดีกว่าโล่ตอนที่ผมเคย test นะประมาณ 5% นะครับผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ว่าผมเคย test อยู่ประมาณ 5% ย้อนไปดูก็ได้ผมจำไม่ได้เป็นคลิปไหนก็ ตรงนี้มันดีกว่าแต่พอเป็นเสื้อกล้ามเนี่ยถ้าไม่อัพขั้นดาวที่บวก10เนี่ยมันไม่ดีกว่าเสื้อดันไง เพราะฉะนั้นเสื้อกล้ามที่ผมดึงมาได้มันก็จะไม่ เรียกว่าอะไรยังใช้งานไม่ได้พออัพเป็นม่วงมันดีกว่าแล้วเราก็เอามาใช้งานได้นะครับส่วนรองเท้าเสือนะครับที่ ไม่รู้ว่าเสือหรือแมวเนาะ <laughs> แต่ถ้าแมวเนี่ยเราน่าจะใส่ลงไปไม่ได้น่าจะเป็นรองเท้าเสือนั่นแหละนะครับเท็ดดี้นะครับก็คือว่า มันพอๆกับรองเท้าดันเนาะ พอๆกับรองเท้าดันเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยว เก็บสนีไปเรื่อยๆแล้วก็ซื้อโบ12ทีเดียวเลยนะครับก็เลยขายออกไปเพื่อเอาเงินมาหมุนนะครับก็ยอมเสียค่าภาษีไป ประมาณ 11% 10% เนี่ยจำไม่ได้นะครับ ยอมเสียค่าภาษีไปเพื่อเอาเงินมาหมุนนะครับเพื่อเตรียมเงินเอาไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับ